คุณฟังนะ ในธุรกิจไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรครับ ผมถามคุณนี้ การที่คุณทำนายหน้าอย่างเดียวอ่ะ คุณสามารถทำนายหน้าเพื่อเรียนรู้เพื่อศึกษาได้ แต่อย่าทำมันเป็นธุรกิจของคุณ เพราะการที่คุณทำนายหน้า มันคือการที่คุณเนี่ยยืมจมูกคนอื่นหายใจ ความหมายคืออะไรคนที่เป็นนายหน้าพอขายได้เยอะๆ สุดท้ายพอขายเขาขายได้เยอะๆ เขาไม่ให้คุณขายคนเดียวหรอก เขาก็ไปหาคนอื่นมาขายแข่งกับคุณ เขาไม่ได้ให้คุณขายคนเดียวซะหน่อย พอคุณขายเก่งเขาเริ่มขึ้นราคาแล้ว คุณได้กำไรเยอะเริ่มขึ้นราคาแล้ว พอคุณขายได้เยอะๆ เริ่มลดค่าคอมมิชชั่นแล้ว บางทีคุณขายได้เยอะไม่ให้ขายแล้ว เดี๋ยวขายเอง เดี๋ยวแม่ทีมขายเองดีกว่า คือคุณยืมจมูกคนอื่นหายใจอ่ะ ถามว่าผิดไหมถ้าเราจะทำสินค้าของตัวเองมันก็ไม่ได้ผิดนี่ เราไม่ได้ลอก เราพัฒนา เราต้องทำเพื่อหายใจด้วยจมูกของตัวเอง เพราะอะไร เพราะกฎของการทำธุรกิจคือคุณจะต้องควบคุมได้ การที่คุณเป็นนายหน้าคุณควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่าง วันนี้คุณขายน้ำปลาร้าพอเริ่มขายดี เขาเริ่มลดคุณภาพคนโดนด่าคือคุณ คุณควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่าง คุณควบคุมคุณภาพก็ไม่ได้ วันนี้เดี๋ยวเขาอยากขึ้นราคาของคุณเนี่ยแต่เขาว่าลด เก็ตปะคุณซื้อไปอะราคาแพงแต่เขาจะขายราคาถูกอะไอไอคนที่ส่งให้คุณเนี่ยเขากำหนดราคาเขาจำนวนกำหนดจำนวนได้ด้วยอะให้แค่เดือนนี้เดือนละสองร้อยพอไม่ให้แล้วให้แค่นี้ก็พอต้องจำกัดโควต้าควบคุมการจัดส่งอีกส่งช้าส่งเร็วเขาควบคุมอีก อีกอย่างนึงคือควบคุมข้อมูลด้วย คุณทำนายหน้าข้อมูลลูกค้าคุณอยู่กับเขา วันนี้คุณทำนายหน้าคุณส่งชื่อให้เขา วันหน้าเขาก็โทรหาลูกค้าคนนั้นและขายของเองอ่ะเคยไหมคุณเป็นนายนายหน้าอยู่เว้ยคุณขายของไปพอคุณขายเสร็จปุ๊บเขาได้รายชื่อลูกค้ามาเขาไม่ให้ไปซื้อคุณแล้วเขาโทรไปเอง พี่คะถ้ามาซื้อกับหนูเนี่ยซื้อจาก บริษัทตรงนะ พี่จะได้ส่วนลดยี่สิบบาท คุณคิดว่าลูกค้าซื้อกับใครจะซื้อกับคุณหรือซื้อกับคนอื่นเขาก็ตัดหางปล่อยวัดคุณ เพราะคุณยืมจมูกเขาหายใจอยู่ คุณไม่ได้ควบคุมอะไรสักอย่าง การทำธุรกิจคือคุณต้องควบคุมเองทั้งหมด ดังนั้นการทำนายหน้ามันแค่การทดลองลงสนามจริง แต่สุดท้ายคุณทำเสร็จแล้วคุณก็จะต้อง ทำสินค้าของตัวเองออกมา พอคุณทำสินค้าของตัวเองออกมาคุณควบคุมหมดนะ คุณภาพคุณควบคุม ราคาคุณควบคุม กำไรคุณมากขึ้น โอเคไหม ดังนั้นจำเอาไว้ว่าการทำนายนายหน้าไม่ใช่ธุรกิจการทำนายหน้าคือการสำรวจตลาด ว่าอะไรขายดีอะไรขายไม่ได้โดยที่คุณไม่ต้องควักกระเป๋าเงินทุนของตัวเองไปจม จริงไม่จริง พอคุณเป็นนายหน้าเนี่ยใครเริ่มเป็นนายนายหน้า TikTok คุณจะรู้แล้วว่าสินค้าไหนขายดีสินค้าไหนขายไม่ดี ซึ่งไอสินค้าที่คุณขายดีคุณได้เงิน สินค้าที่คุณขายไม่ดีคุณไม่เสียอะไรเลย คุณไม่ได้ลงทุนนี่จริงไหม ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงมา ทีเนี้ยให้คุณดูว่าสินค้าตัวไหนมันขายดี และให้คุณทำสินค้านั้นนะครับ ใช้ Data ใช้ข้อมูลเหล่านั้นมาออกแบบสินค้าของตัวเอง คำถามคือทำยังไง คุณ ลองนึกภาพเหมือนเซเว่นคุณเปรียบเทียบง่ายๆนะเซเว่นมันเหมือนเพจเว้ยเซเว่นมันเหมือนเพจเซเว่นมันเหมือนช่อง TikTok ของคุณคุณทำคอนเทนต์ทำยังไงก็ได้ให้คนมาเดินในเซเว่นเยอะๆมาเดินในเพจของคุณเยอะๆพอมีคนมาเดินในเพจของคุณเยอะๆมันก็จะมีคนอยากจะเอาสินค้ามาวางขายในช่องของคุณมาวางขายในเซเว่นซึ่งคุณก็คิดค่าคอมมิชชั่นค่า shelf การวางขาย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอคุณขาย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 ปุ๊บถ้าคุณขายสินค้านั้นได้คุณได้ตังค์ใช่ไหมถ้าเซเว่นขายสินค้านั้นได้เซเว่นได้ตังค์ถ้าเซเว่นขายไม่ได้เซเว่นก็เอาออกก็ไม่ขายและเซเว่นก็ไม่เสียอะไรด้วยเหมือนกันนะคุณทำนายหน้าคุณขายได้คุณได้ตังค์อะไรขายไม่ได้คุณก็เอาออกคุณไม่ได้เสียอะไรเลยแต่พอคุณขายไปสักพักจนคุณรู้ว่าอะไรขายดีเซเว่นก็จะเลียนแบบสินค้านั้นมาวางและเอาสินค้าของคนอื่นออกไปเหมือนกันครับคุณก็ขายไปก่อนพอคุณรู้ว่าอะไรขายดีคุณก็ดูว่าเออสินค้าอะไรมันขายดีแล้วเราจะทำให้ดีกว่านะครับสะดวกกว่าเร็วกว่า คุณค่ามากกว่าสินค้าที่มีอยู่อย่างไรพอเราทำสินค้าของตัวเองออกมาขายเราก็เอาไปแนะนำลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าเขาซื้อง่ายแน่ครับตอนแรกคุณขายสินค้าอันอันนี้สักพักคุณทำสินค้าของตัวเองที่ดีกว่าแนะนำมาลูกค้าเพิ่มแค่ยี่สิบบาทนะได้ตัวนี้ดีกว่าเยอะลูกค้าก็เปลี่ยนและคุณก็เอาสินค้าของคนอื่นออกไปถามว่าทำไมคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีว่ะมันดูไม่มีคุณธรรมหรือเปล่ามันดูแย่หรือเปล่าผมบอกคุณอย่างนี้เรามาพูดกันตรงๆเรามานั่งจับเข่าคุยคุยกันอาจจะคิดว่าโอ้มันชั่วมากเลยคนทำอย่างนี้คุณฟังนะในธุรกิจไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรครับ